นะคะ แล้วก็การปลูกปาล์มอันนี้ทุกเรื่องนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปลูกยางพาราปลูกปาล์ม ปลูกทุกเรื่องบ้านเราส่วนมากตอนมันเล็ก เราเห็นว่าต้นมันเล็ก พอปลูกแล้วมันห่างไป นะคะ เหมือนเราถ้าใครเป็นภาคใต้เราก็จะได้ความรู้จากภาคใต้ใช่ไหมนะคะพอพืชเมื่อมันโตขึ้นมันต้องกางใบออกไป ถ้ามันแออัดมันก็จะไม่ออกลูกไม่ออกน้ำยางอะไรประมาณนี้ถูกไหมคะ นะคะเฮาเสียดายพื้นที่นะบ้านเฮานะบ้านเราส่วนมากบอกว่าเสียดายดินหน่อย
สวนอินทผลัม
เอาลองดูเขาบอกไม่ฝาดนะเบิ้ง อะไรฮะ อ๋อค่ะค่ะ คุยหลายเจ้า
ห่างจากเมตรนี่2 4 เมตรเป็นตัวนี้ห่าง4 เมตรเป็นบ่นี่
อิ่ม ไม่อิ่ม
ไกลกันหลายตัวนี้
ดีมาก
โอ้ลืมถ่ายยังวะลืม
ถ้าบ่ติดนี่มันจังไดอยู่เด้
ก็เขาลืม
มาถ่ายนี่ก็ โอเค
เออสิโฆษณาผ้าคราม ปีหน้าเราพากันไปเดินแบบหลวงพ่อองค์ดำแล้วสองคนนี่ <laughs> แล้วเราบ่ปี
ได้ปะ
อ่า
ไหมอาหารหลักมีแมกนีเซียมอาหารรองมีอะไรไม่มี
เอนไซม์ไม่ใช่เอ็นผู้หญิงเอนไซม์
ผมก็ โบรอนมีหน้าที่อะไรแคลเซียมโบรอนเขาจะใช้กันเป็น